You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basement.
สวัสดีครับพบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money TFEX นะครับ เติม TFEX เข้ามาอีกนิดนึง เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แดงก็จะมีเป็นข้อสรุป หก ข้อคิดก่อนลาออกมาเป็น Full Time Trader ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นลงมาเยอะมากๆ ลงมาตลอดเลย รวมทั้งก่อนหน้านี้อีกหลายปี เรียกว่าเป็น สิบ ปีเลย ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เป็นอยู่ในช่วง sideway จริงๆ ถ้าถามว่าช่วง sideway เนี่ยก็จะมีคนได้กำไรแล้วก็มีคนขาดทุนอยู่ มันขึ้นอยู่กับรูปแบบของการเทรดถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยช่วงที่ตลาดขึ้นเป็นเทรนด์แบบแรงๆเลย อย่างเช่น ช่วงวิกฤตหลังโควิดเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาหลายร้อยจุดถูกไหม แล้วก็เป็นช่วงก่อนหน้านั้นที่ตลาดหุ้นพุ่งขึ้นอย่างเดียวมีข่าวดีมารับเนี่ยในช่วงที่ตลาดมันเขียวๆ หลายคนอาจจะมีความคิดในหัวว่าเราอยากจะลาออกมาเป็น Full Time Trader จังเลย เพราะว่าเหมือนทำเงินได้ง่าย วันนี้พี่แดงก็เลยให้ข้อคิด หก ข้อว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะลาออกมาเป็น Full Time เนี่ยเราควรจะต้องพิจารณาอะไรเป็นประเด็นสำคัญด้วย จริงๆ อาชีพอิสระทำงานสบาย สามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีโน้ตบุ๊กหรือว่ามีแท็บเล็ตสักเครื่องที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยไม่ต้องมีเจ้านายมาคอยกดดันผลงาน ไม่มีลูกน้องมาคอยดูแลจ้ำจี้จ้ำไชเนี่ยพี่แดงเชื่อว่าอาชีพแบบนี้เขาเรียกว่าอาชีพในฝันที่หลายๆคนต่างก็เสาะแสวงหา และหนึ่งในนั้นเนี่ยพี่แดงก็มองว่าอาชีพเทรดเดอร์หรือนักลงทุนเต็มเวลาเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนสนใจอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าเราต้องการจะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพหรือผันตัวเนี่ยมาเป็นเทรดเดอร์เต็มเวลา มันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันมีบางสิ่งที่เราจะต้องรับรู้เอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันความผิดหวังความผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต พี่แดงก็เลย list ออกมาให้ประมาณ หก ข้อนะครับ อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้นึกได้ หก ข้อ เอาละครับ อย่างแรกเลยเนี่ยอาชีพเทรดเดอร์หรืออาชีพนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่งานที่สบายอย่างที่หลายๆคนคิด มันเป็นงานที่ต้องทำงานหนักไม่แพ้กับอาชีพอื่นๆเลย ถ้าหากเราต้องการผลตอบแทนที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์เก็งกำไรแบบระยะสั้น หรือนักลงทุนระยะยาว value investor อย่างเงี้ย คือทั้งสองอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย พี่แดงก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเทรดเดอร์ระยะสั้น หรือเรียกว่าพวกเทรดเดอร์เก็งกำไรเนี่ย ข้อดีเลยนะก็คือเราอาจจะได้มองเห็นกำไรทุกวัน ได้เห็นตัวเงินว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีกำไรบวกแล้วกี่บาท กี่เปอร์เซ็นต์ ขาดทุนเนี่ยเราไปคิดรวมกับเมื่อวานแล้วเนี่ยคิดทั้งสัปดาห์เราบวกไปแล้วเท่าไหร่ลบไปแล้วเท่าไหร่ หรือเราอาจจะเทรดเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยเราก็ถอนเงินออกจากพอร์ตนี้เพื่อนำมาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันก็ได้ ข้อดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเห็นเงินทุกวัน เหมือนเราจับจ่ายใช้สอย เหมือนเรารู้สึกทำงานแล้วมันได้เนื้องาน แต่ข้อเสียของการเป็นเทรดเดอร์ระยะสั้นเลยก็คือ มันจะต้องใช้พลังงานส่วนตัวค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าหน้าจอทุกวัน นอกจากที่เราจะต้องแบบดูตลาดในช่วงที่ตลาดเปิดแล้วเนี่ย หลังจากตลาดปิดเทรดเดอร์ระยะสั้นเนี่ยก็ยังต้องทำการบ้านทุกวันนะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีหุ้นตัวไหนบ้างที่จะขึ้นต่อ เพราะว่าการที่เราเล่นระยะสั้นเนี่ยเรากำลังเล่นกับโมเมนตัมของหุ้นถูกไหมก็คือถ้ามันมีโมเมนตัมเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปมันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ คือเราต้องไว เพราะฉะนั้นการลงทุนระยะสั้นเนี่ยต้องเป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการพิจารณาแล้วก็ทำการบ้านแทบจะทุกวัน ในส่วนของนักลงทุนระยะยาวหรือที่เราเรียกกันว่า value investor เนี่ยข้อดีเลยก็คือมันไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอแบบเกาะติดเหมือนกับเทรดเดอร์ระยะสั้น แต่ว่ามันมีข้อเสียนะก็คือเราจะสามารถควบคุมผลตอบแทนต่างๆได้ยาก อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีเงินลงทุนอยู่ หนึ่ง ล้านบาท แล้วเราก็ต้องการผลตอบแทนสิ้นเดือนเนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ หรือมากกว่านี้หรือจำนวนบาทก็ได้ มันจะกำหนดได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าคนที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองกันที่ปัจจัยพื้นฐาน เราคาดหวังว่าหุ้นเนี่ยมันควรจะปรับตัวขึ้นไปตามแผนการที่เราคาดหวังไว้ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยราคาหุ้นมันก็ไปคนละทิศคนละทางกับปัจจัยพื้นฐาน หรือผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นๆ ผลประกอบการมันออกมาดีมากเลยนะ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงหล่นทุกวันทุกวันเนี่ยเราเห็นกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ พี่แดงก็แนะนำว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นเทรดเดอร์แบบจริงๆจังๆเนี่ยเราควรจะเป็นให้ได้ทั้งเทรดเดอร์ที่เก็งกำไรระยะสั้น แล้วก็เทรดเดอร์ที่เป็น value investor ก็คือในจังหวะที่เราต้องการเงินมาจับจ่ายใช้สอยในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งพอร์ตหนึ่งเพื่อมาเล่นเป็นเก็งกำไร แล้วก็ถ้าเราอยากจะพลิกชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรดเดอร์แบบปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ถือในระยะยาว แต่ถ้าเราถือในระยะยาวบางครั้งเงินปันผลมันไม่พอกินด้วยซ้ำ <laughs> ถูกไหมมันก็เลยต้องแบ่งพอร์ต แบ่งพอร์ตเป็นสองส่วนว่าอ่าเป็นจับจ่ายใช้สอยกับเป็นพลิกชีวิตเราในอนาคต เพราะฉะนั้นเทรดเดอร์ไม่ใช่งานสบายอย่างที่คิดนะครับ ทั้งสองสายเส้นทางของเทรดเดอร์เนี่ยก็ต้องมีการทำการบ้านที่มากมายเหมือนกันนะครับ เอาละอย่างที่สองก็คือการที่เราจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรได้บ้าง และก็เราทำอะไรไม่ได้บ้าง ก็คือนักลงทุนที่ตั้งใจจะมาเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยแต่ทำงานประจำไปด้วย สุดท้ายไม่มีเวลาในการติดตามดูกราฟ หรือว่าไม่มีเวลาในการมาทำการบ้านหุ้นในแต่ละวันเนี่ยก็ต้อง กลายมาเป็นนักลงทุนระยะยาวแบบไม่ตั้งใจอะนึกออกไหมก็คือซื้อแล้วติดดอยนั่นเอง หรืออย่างบางท่านเนี่ยตั้งใจจะเป็นนักลงทุนระยะยาว วิเคราะห์หุ้นด้วยปัจจัยพื้นฐานแบบมีปู่วอร์เรนบัฟเฟตเป็นต้นแบบเลยนะ แต่พอเห็นเพื่อนๆเนี่ยที่เขาเทรดเก็งกำไรระยะสั้นเล่นหุ้นซิ่งเล่นหุ้นปั่นเนี่ยหรือแม้กระทั่งเทรด ดี ดับเบิลยู หรือเทรด TFEX ต่างๆ ได้กำไรกันทุกวันเลย จิตใจเรามันก็ไขว้เขวไง อยากจะได้เงินเข้ากระเป๋าเหมือนอย่างเพื่อนๆบ้างอะทำให้เราแบบหลุดแผนที่เราวางเอาไว้ กลายเป็นว่าจากที่เราถนัดในเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน เรากลับไปต้องไปเทรด ดี ดับเบิลยู เทรด TFEX หรือเล่นหุ้นซิ่งหุ้นปั่นเนี่ยซึ่งปัจจัยพื้นฐานมันมันไม่มีนะครับ มันเลยหลุดจากแผนที่เราวางเอาไว้ กลายเป็นว่าเราเนี่ยอยากได้เงินแต่ไปทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด มันก็เลยกลายเป็นผลเสีย ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ลองโฟกัสในแนวทางของตัวเองก่อนว่าเราต้องการเป็นนักลงทุนแบบไหน ที่เราถนัดอะไร มีเวลามากน้อยแค่ไหน มีเวลาติดตามมากน้อยแค่ไหน อย่างบางคนถนัดหุ้นเล็กนะ แต่พอตลาดหุ้นใหญ่เขาวิ่งกันฝรั่งเข้าเนี่ยเออวิ่งกันอุตลุดเลย ต้องยอมตกรถนะ เพราะว่าเราถนัดหุ้นเล็ก ถนัดหุ้น เอ็ม เอ ไอ เพราะเราโฟกัสในหุ้นเล็กของเรา หรือบางคนถนัดเทรดแต่หุ้นอย่างเดียว แต่ช่วงตลาดขาลงที่ผ่านมาลงแบบยาวๆเลยเนี่ย คนที่เทรดหุ้นอย่างเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ ถูกไหม ได้แต่นั่งรอว่าเมื่อไหร่มันจะลงสุด มีสัญญาณที่พอจะเก็บหุ้นได้บ้าง แต่มองกลับไปที่เพื่อนครับ เพื่อนเนี่ยเทรด TFEX โอ้โห เทรด ดี ดับเบิลยู กด put กด short กันเมามันเลย ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ เห็นไหมครับ ถ้าเราไปเทรดแบบนั้นเนี่ย แล้วเราไม่กล้าเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะ cut loss เพราะเราเราเรารู้ว่าเราเราไม่กล้า cut loss อะแต่เราเห็นเพื่อนได้ตังค์จากการ short หรือว่าเกิด put ดี ดับเบิลยู เราอยากจะทำบ้าง เราไม่กล้า cut สุดท้ายแล้วเราก็เจ๊ง เราจึงต้องรู้ตัวเองให้ได้ก่อนว่า เราทำอะไรได้บ้าง และก็ทำอะไรไม่ได้บ้าง สิ่งที่เราถนัดและไม่ถนัด สิ่งที่เรารับได้และรับไม่ได้ อันนี้สำคัญมาก อย่าฝืนทำในสิ่งที่เราเห็นแต่คนอื่นบอกว่ามันได้ มันได้ อันนั้นคือของคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ของเรา เอาละ ข้อสาม <laughs> ภาพพื้นหลังหายไปเฉยเลยนะครับ ข้อสาม คนรอบข้างเนี่ยควรจะเข้าใจหรือสนับสนุนด้วย อาชีพเทรดเดอร์หรือนักลงทุนเนี่ยคนรอบข้างเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะต้องเข้าใจในลักษณะของเนื้องานว่าอาชีพของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัว เพราะว่าถ้าหากคนรอบข้างไม่เข้าใจเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันจะเกิดแรงกดดันที่ค่อนข้างสูง มันก่อให้เกิดผลเสียในการเทรดได้ ซึ่งการที่เราจะทำให้คนรอบข้างเข้าใจได้นั้นเนี่ยพี่แดงคิดว่าเราจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเรามีความจริงจังในเส้นทางเนี้ยมากน้อยแค่ไหน และเราสามารถที่จะทำกำไรจากอาชีพนี้ได้จริงๆ ดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจลาออกมาเทรดเต็มตัวเนี่ย พี่แดงอยากให้เราเนี่ยเก็บผลงานหรือผลลัพธ์ที่มันเป็นรูปธรรมให้คนรอบข้างเห็นชัดๆเลยว่าเราสามารถที่จะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพจริงๆได้ ให้ลองพูดคุยกับคนรอบข้างให้เข้าใจด้วยว่า อาชีพนี้เนี่ยก่อนที่มันจะสำเร็จเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ เพราะว่าบางช่วงเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดี บางช่วงก็เป็นช่วงที่ยาก มันไม่ใช่ว่าจะต้องได้ทุกวัน ให้ให้เขาเปรียบเสมือนว่าเราอ่ะกำลังทำธุรกิจ บางเดือนมันอาจจะขาดทุน บางเดือนมันอาจจะได้กำไรเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นพอจบครบไตรมาสหรือครบครึ่งปีหรือครบปีเนี่ยค่อยมาสรุปตัวเลขกันอีกที ไม่ใช่สรุปมาในแต่ละวันแล้วจะมาคอยกดดันทำให้เราเครียดได้นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเหมือนกัน ข้อ สี่ ควรจัดสรรเงินสำหรับการลงทุนแล้วก็เงินค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยออกจากกันให้ชัดเจน คือแนะนำว่าเราควรจะกันเงินสำรองเพื่อเป็นสำหรับค่าใช้จ่ายเนี่ยเอาไว้อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีเลยครับ ไม่ใช่ หก เดือนนะ ถ้าเป็นทฤษฎีการเงินเนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมเงินเอาไว้เผื่อเวลาตกงาน หก เดือนถูกไหม แต่ถ้าเราอยากจะมาเป็นเทรดเดอร์แบบเต็มเวลานะ พี่แดงแนะนำเลยว่าให้กันเงินเอาไว้สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี เพื่อความสบายใจ เพราะว่าเวลาที่เราเทรดเนี่ยมันบางครั้งมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ พี่แดงไม่อยากให้เราต้องไปถอนเงินออกจากพอร์ต เพราะบางทีพอร์ตของเราเราวางแผนรูปแบบการเทรดเอาไว้แบบชัดเจนแล้วอะแต่ปรากฏว่าอยู่ๆค่าใช้จ่ายมันล้นออกมา ค่าใช้จ่ายค่าผ่อนบ้านเนี่ยมันมาต้องจ่ายมางวดนี้เนี่ยเราจะต้องไปถอนเงินออกจากพอร์ต คราวนี้มันรวนหมดเลยทั้งระบบ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคนไหนมีภาระเยอะเราก็ต้องเตรียมเงินส่วนนี้เอาไว้ให้มันมากขึ้นตามไปด้วย พอทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราโฟกัสไปที่การลงทุนของเราได้แบบสบายใจนะครับ ในส่วนของภาระหนี้สินอื่นๆเนี่ยพี่แดงอยากจะให้จัดการให้มันหมดไปก่อนที่จะลาออกมาเป็นนักลงทุนเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นหนี้รถหนี้บัตรเครดิตทุนกู้ยืมทุนธกสหรือแม้กระทั่งหนี้สินระยะยาวเช่นหนี้บ้านเนี่ยถ้าเรากันเงินส่วนนี้เอาไว้แบบเรียบร้อยแล้วนะเอาไว้แบบสำรองจ่ายให้ได้ หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราผ่อนบ้านเดือนละ สองหมื่น เราก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้ผ่อนเอาไว้ ยี่สิบสี่ เดือนเตรียมไว้เลยนะครับหรือประมาณ สี่แสนแปดหมื่น โดยที่คิดว่าเราจะไม่ไปรบกวนเงินจากพอร์ตของการลงทุนของเราเลย อย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะเทรดแบบเก็งกำไรระยะสั้นแล้วนำเงินกำไรที่ได้มาจ่ายเป็นค่าผ่อนบ้าน เพราะว่าไอ้ความไม่แน่นอนในช่วงเริ่มต้นของการเป็น Full Time Trader เนี่ยพี่แดงต้องบอกเลยว่าแรงกดดันมันสูง ความคาดหวังมันสูง มันก่อให้เกิดความเครียดความกดดันทำให้เสียระบบในการลงทุนที่เราวางแผนเอาไว้ได้เลย ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไป ข้อ ห้า <laughs> ฉากพื้นหลังมันหายไปหมดเลย ตอนแรกพี่แดงมีพื้นหลัง <laughs> นะครับ ก็ฟังพี่แดงแทนแล้วกัน <laughs> นะครับ อย่ารีบให้รางวัลตัวเองเร็วเกินไป หลายๆคนเนี่ยออกมาเทรดเต็มเวลาได้ไม่นาน พอเริ่มที่แบบจับทางได้ว่า อ๋อ ที่แท้มันทำแบบนี้มันก็สามารถทำกำไรได้ พอได้กำไรมาก็เริ่มที่จะให้รางวัลตัวเองแบบชิ้นใหญ่ๆ หรือจะเริ่มซื้อทรัพย์สินต่างๆ อย่างเช่นซื้อบ้านเนี่ยซื้อรถ พวกนี้มันเป็นภาระผ่อนระยะยาวด้วยนะ วัฏจักรของการลงทุนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนะ กว่าเราจะเรียนรู้มันได้ครบลูปครบวัฏจักรของมัน บางช่วงที่เราเข้ามาแล้วปรากฏว่าตลาดมันดี สมมุตินะตลาดมันไม่ดีแต่เราเทรด swing trade ปรากฏว่ามัน sideway swing trade รอบใหญ่เราเลยได้กำไรตลอด แน่นอนครับ ทันทีที่เทรนมาเท่านั้นนะเราขาดทุนตลอด ถ้าเราอยู่ในตลาดที่ไม่มากพอ เช่นเข้ามาได้แค่เดือนเดียวครึ่งปีอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะไปซื้อรถซื้อบ้านสักคันผ่อนเอาไว้เนี่ย พี่แดงมองว่าใจเย็นๆครับ เพราะว่าเรายังไม่ผ่านวัฏจักรของการลงทุนที่มากพอ แล้วก็พี่แดงอยากให้มองอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของอผลกำไรทบต้น ถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเงินต้นเรา หนึ่งล้านบาท เราเทรดได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็คือ ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าสมมุติว่าเงินต้นเรากลายเป็น สิบ ล้านบาท เราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เป็น ห้าแสน บาท ถูกไหม คือจำนวนเปอร์เซ็นต์น่ะมันเท่ากัน แต่ตัวเนื้อเงินน่ะมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีการที่เทรดแล้วได้กำไรมาอย่าเพิ่งให้รางวัลตัวเองชิ้นใหญ่เนี่ยทยอยเอาเงินตรงนี้มาเป็นทุนเพิ่มขึ้น พี่แดงมองว่าถ้าเราเทรดโดยมีระบบที่เสถียรเนี่ยตัวเงินตัวเม็ดเงินเนี่ยของเรามันจะมากขึ้นนะครับ ให้เราให้รางวัลความสำเร็จของตัวเองในระดับที่เหมาะสมกับกำไรที่เราทำได้ก่อนก็พอนะครับ อย่าเพิ่งสร้างภาระผูกพันในระยะยาว อ่า อันนี้ก็เป็นข้อคิดในส่วนของข้อห้า ข้อสุดท้าย <laughs> มีการลงทุนอื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกเหนือจากการลงทุนในหุ้น เออ ไม่ใช่ว่าต้องมาลงทุนในหุ้นอย่างเดียว เราสามารถทำธุรกิจอื่นๆไปพร้อมกับการลงทุนในหุ้นด้วยก็ได้ เพราะว่าการที่เราเป็นนักลงทุนพาร์ทไทม์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้จริงจังกับการเทรดหุ้นนะ ทุกๆการที่เราซื้อขายหุ้นเนี่ย เราทำเป็นเหมือนเป็นอาชีพของเราอีกอาชีพหนึ่งเลย เป็นอาชีพที่สองเลย เราไม่ได้มองแค่ว่ามันเป็นอาชีพเสริม เพราะว่าถ้าหากเรามองว่าการลงทุนหุ้นเป็นอาชีพเสริมเนี่ย ผลตอบแทนที่ได้มันก็จะเป็นแค่เหมือนอาชีพเสริมอะ ก็คือได้น้อย แต่ถ้าเรามองว่าการลงทุนในหุ้นของเราเนี่ย เราทำจริงจังนะ มันเป็นอีกอาชีพหนึ่งของเรานะ ไม่ใช่อาชีพเสริม เป็นอาชีพที่สอง เราก็จะตั้งใจเรียนรู้กับมันอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่ได้เนี่ย มันก็ไม่แตกต่างกับที่เราเป็นนักลงทุนเต็มตัวหรือเต็มเวลาอย่างแน่นอน ที่สำคัญเนี่ย เรามีแหล่งรายได้หลายทาง ยังไงมันก็ดีกว่ามีรายได้ทางเดียวแน่นอนอยู่แล้ว โดยเฉพาะเวลาที่แบบตลาดไม่เป็นใจเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็ยังมีงานอื่นมีอาชีพอื่นให้เราไปโฟกัส ไม่ใช่มานั่งหมกมุ่นนั่งกลุ้มอยู่ว่าทำไมตลาดไม่ไปไหนเลย เดือนนี้เราไม่มีตังค์เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ อย่าเพิ่งรีบด่วนลาออกเลยครับ ให้เราคิดเสมอว่าเรายังมีรายได้หลายทางดีกว่ามีรายได้ทางเดียว สำหรับคนที่แบบยังมีงานการที่แบบมั่นคงอยู่นะไม่มีปัญหากับที่ทำงาน พี่แดงก็ยังแนะนำนะครับว่ามีรายได้หลายทางดีกว่า ยิ่งถ้าคนไหนบอกว่าอยากลาออกมาเป็นเทรดเดอร์เต็มเวลาเพราะว่าเบื่องานประจำ เบื่อเพื่อนร่วมงาน เลยต้องการที่จะเข้ามาในตลาดหุ้น เพราะมองว่าการเล่นหุ้นน่ะมันง่าย มีโน้ตบุ๊กสักเครื่อง มีอินเทอร์เน็ตไปเทรดอยู่ร้านกาแฟนั่งเทรดอยู่ริมทะเลเนี่ย เห็นเพื่อนโชว์กำไรกันในสื่อโซเชียลมากมาย จริงๆแล้วต้องบอกว่าเบื้องหลังการเทรดหุ้นเนี่ยล้วนแฝงไปด้วยการฝึกฝนอย่างหนักทั้งสิ้นเลยนะ ต้องมีวินัยอย่างสูงนะ เทรดแบบชิลๆเหมือนที่เราเห็นในการโปรโมทเนี่ยมันมันไม่มีจริงนะครับ <laughs> มีจริงแต่ว่าตอนที่เขาไปพักเนี่ยคือพักผ่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าพักไปแล้วไปเทรดอยู่ริมชายหาดนะ สมมุติว่ากำลังจะกดออเดอร์แล้วอินเทอร์เน็ตมันหลุดนี่จบกันเลยนะชีวิต เราต้องแยกให้ออกครับว่าระหว่างความจริงกับภาพที่เขาโปรโมทเนี่ยมันเป็นคนเรื่อง อ่า ก็ประมาณนี้ครับ เป็น หก ข้อที่พี่แดงสรุปมองว่าถ้าเราจะเป็นเทรดเดอร์ full time เนี่ยก็มีเรื่องที่ต้องคิดอยู่บ้างประมาณ ห้าหก เรื่องประมาณนี้นะครับ อะไรเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องคิดก่อนที่จะไปเป็น full time trader นะ ถ้าให้พี่แดงสรุปเลยเนี่ยก็คือ หนึ่ง เรามีระบบเทรดที่แบบชัดเจนมากพอหรือยัง ซึ่งไอการที่จะมีระบบเทรดที่ชัดเจนมากพอเนี่ย เราจะต้องมีการเก็บสถิติมาระยะเวลาหนึ่ง อย่างที่สอง เรามีในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ เตรียมเอาไว้ชัดเจนถูกต้องแน่นอนแล้วหรือยัง ซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราก็ต้องทำบัญชีกันมา เราถึงจะรู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ถูกไหม มีระบบ มีค่าใช้จ่าย มีเงินรองรังเอาไว้ ถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นตามแผนเนี่ย เอาไว้มากน้อยแค่ไหนด้วย แล้วก็คนรอบข้างต้องเข้าใจ ก็ประมาณ หก ข้อที่พี่แดงสรุปให้นะครับ ก็ฝากเอาไว้เผื่อท่านไหนที่อยากจะลาออกมาเป็น Full Time Trader ไม่ว่าจะเป็น Full Time Trader ในเรื่องของตลาดหุ้นไทย หรือ ในตลาดต่างประเทศก็แล้วแต่ ถ้าตลาดหุ้นไทยข้อดีหน่อยที่พี่แดงเจอตอนนี้เลยนะ ก็คือมันมีเวลาหยุดพัก แต่ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศเนี่ยช่วงจังหวะที่กราฟมันกระตุกก็คือช่วงเวลาที่เรานอนนั่นเอง <laughs> นะครับ เวลาประกาศข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี ประกาศข่าว Non Farm เนี่ย มันมีผลกระทบทำให้เรานอนไม่เต็มอิ่มนะครับ พออายุมากขึ้นเนี่ย การนอนเต็มอิ่มเป็นเรื่องยากนะ <laughs> เออ เอาละ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ของพี่แดงแล้วก็ในส่วนของ Facebook Fanpage แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ